สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องไงโดยเนาะ อาผู้พ่อกบาสนาอีกแล้ว ไปไปไป ไป ไปเห็นยังเฮ้ยเนยเห็นยังกันนั่น หืม หืม อิ่มเลยลูกอิ่มแม่ม อิ่มนะ อิ่มเรียบร้อยแม่มแม่ม หืม แม่มแม่มแม่มมาลูก ใช่ลูกอ่ะ หืม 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 ใช่อีไดไปเอาแม่มมาลูก หืม หืม ให้ขี้ได้ให้ปากอ่ะ มาลูก เช็ดปากแคบนะ เช็ดปากแคบขโมมอยู่นะ เช็ดลูกละ เบิ่งแม่เช็ดให้เออแม่เช็ดให้ เออดินขาวฮะเดี๋ยวไปแปลงดินนะนี่ จึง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 ดักกันหน่อยขึ้นกันนะดักกันหน่อยขึ้นกันนะตึ๊ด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  ดึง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  อะปูตาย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 ไอ้ยังแลบลิ้นให้ยังเฮยนะแลบลิ้นให้ยังเฮยนะคือบ่งามเด้ คันเขียวอ่ะ คันเขียวสิออกบ่ คันเขียวสิออกบ่เฮ้ยคันเขียวสิออกบ่เฮ้ยนี่เฮ้ยแลบลิ้นให้ยัง หืม หืม หืมเบิ่งแม่ ยังติดตา หืม อึ๊บ ใช่แล้ว อยากจะไปใช้ เบิ่งมันเอาให้ แต่ขี้ได้เด้ แต่ขี้ได้เด้ ขี้คาดไม่ใช่เลย หืม หืม เนี่ย จะขี้ได้แหละ ขี้ได้แท้ ง่วงนอนอีกแล้วบ่ เออ เออ ง่วงนอนอีกละ ง่วงนอนอีกแล้ววะ ง่วงนอนอีกแล้ววะ อือ อือ คานไหม คานมา อันนั้นในในอันนั้นในใน น่ะในใน น่ะในในโอ้ยช่างเลยโอ้ยช่างเลย แต้มให้ยังดินฮะ งามแล้วบ่งามแล้วบ่แบบดิน เอ้ยเป่ากี่ชุบนะงามเลย งามเลย ว้าย อืม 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 จ้าเอ๋ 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 จ้า จ้า จ้าในในจ้าในในจ้าใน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  จมยังเลย อีหล่าจมยัง เป็นยังตีหน่อยนะคันบ่ คันบ่หืม หืม คันบ่ ขี้ได้แฮะ เฮ็ดขี้ได้แฮะ เฮ็ดงามๆหน่อยติ เฮ็ดงามๆหน่อยติ อ่ะถูจ้าดูถูจ้าถูจ้าถูถูจ้าลูกลูกไปไปถูงามๆก่อนไปไป ถูเห็นอะไรลูกเห็นอะไรอ่ะถู จ้า อ่ะถูจ้าว่าสิยิ้มว่าจ้ะอ่ะถู ดีกว่า ถูดีกว่า ถูจ้า ถูจ้าป้าลุงเอาไว้ ไว้ ไว้ลูกไว้ ถูจ้านะกว่าถูจ้านะกว่าคนน้อยๆยังไม่ยอมถูจ้าจังอันนี้ เว้ย อย่ายันกล้องแม่กลัว ว่าลูกละ ฮะ สำลักน้ำลายบ่ หัวเราะ ได้ละ หืม ห้องพ่อดู ห้องพ่อบุญดู พ่อเฮ้ยดู ห้องพ่อดู ห้องดู ไปอีพ่อมาคิดแล้วนี่ อีพ่อคิดฮอดแล้วนี่อีพ่อคิดฮอดหมาน้อยนี่นี่เลย หืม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  ดึงดึงดึงดึ เด้งเด้ง อาปูไตอาปูไตไตอาปูไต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  จำจำว่า อยากให้หมูหยอกนี่ แตะในเดียก็หัว จำบ่อยากให้หมูหยอกนี่แตะได้ไรก็บ่หัวอันนี้บ่ เออ ปูไตไตไต ปูไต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  เจ้ากี่แห้งนะเจ้ากี่แห้งนะนี่กันไหนอะนี่กันไหนอะ อืมงามแท้ ว่ะ ลูกพ่อบุญยมนี่คืองามแท้เป่าน้ำลายปูปูดอยู่นี่ ว่ะ ไปลูกไป ไป ออกไปหาหน้าพาบ่ หืม ออกไปหาหน้าพาไป ไป หืม บางแน่บางแน่นี่มันอัดหูจมูกไงนี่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 มันงอขึ้นนี่มันอัดหูจมูกเจ้าอะไรนี่ ฮะมันก็หันใจยากเลย เออจัดเห็ด ปูอยู่ มาหรอ หืม หืม จือบ่ เห็ดยัง ได้ได้ลงคออีกจำได้อีกนะ อันนี้นะ หืม เห็นยังกับตีน บ่เห็นยังกับตีนหน่อย เฮ้ย ตัวเห็นยังกับตีนหน่อยตัวนั้น ตัวเห็นยัง หืม หืมสิอมบ่ ให้สิอมตีน มันเหม็นแนว อมมือก็พอแห้งเลยสิอมตีนมาจ้ะ บ่ หืม หืม ไปไปอาบน้ำไป ช่วยอาบน้ำบ่ อาบน้ำไป ตัวม ตัวม ตื่นก็ซ้ำตัวมไป ไปบ่ ฮะ ไปบ่อาบน้ำบ่ หืม เฮ็ดกี่ได้เฮ็ดกี่ได้เฮ็ดกี่ได้ช่างเลยอ้าอย่าจับอย่าจับโทรศัพท์แม่อย่าจับลูกเบิ่ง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 โอ้ยอีหล่าบ่เอาลูกบ่เอาบ่เอา เฮ็ดขี้ได้แฮะมีตู้มึงแน่นี่ มีตู้มึงแน่นี่เฮ็ดขี้ได้แฮะ เอออะทุจ้าทุจ้าลูก ทูจ้าด้วยฮะทูจ้าดู ทูเฮ็ดอะไรเฮ็ดทูจ้าเฮ็ดทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนงามงาม งาม ทู ทู ทูจ้าเออทูจ้างามงามเอางามงามก่อนเอางามงามก่อนเอางามงาม ทูเอาแม่แม่ปะมืออีหล่าถูเด้อหนึ่งสองสามทู ทูงามงามทูสิ ช่างเลย ทู ทูจ้า อะทูจ้า อะทูจ้าเอ้ยช่างไหนดินนะเล็บให้ยัง ฮะฮะฮะอะบูไต อะบูไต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 อะเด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  ตำเขาเบื่อไปเกลือนกนงจกขี้แห่ไปแย่หูคอ แย่หูคอ แย่หูคอ ก้นมันดิขเนียมดอกนี่นะก้นมันดิขเนียมดอกนี่นะ โพูด งามแต่เฮ็ดให้พ่อบุญเมืองบ่ บ่ บ่เฮ็ดให้พ่อเมืองบ่อ่ะอ่ะอ่ะตูน้ำมากี่ชบนะให้พ่อให้พ่อจุ๊บนี่ อุ้ยบ่ได้เฮ็ดช่างมานี่เป่าแต่กี่ชบแต่มานี่นะเบิ่ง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 ใช่ลูกใช่ โอ้ย อีหล่าเป็นแต่อันเดียวนี่บ่ลูก วะ ฮะ หึหึ หึ เป่ากี่ชบปุ๊บปุ๊อยู่นี่ ไป ไปไปอาบน้ำไป ช่วยแล้วไป อาบน้ำนะ อาบน้ำโทรหาอีพ่อนะ ฮะ วาย วายวายวาย เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งหันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อนมาหันหน้ามานี่หันหน้ามานี่จ้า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 หน่อยหน่อยจ้าหน่อยหน่อย อย่าลึงขึ้นมานะเฮ้ยผ่านะ บนนอนเฮานะเออเออมันยับเลยนี่ โอ้ยหันหน้ากล้องแม่จ่อยไปทุกที่ป่านนี้ ลูกเอ้ยลูกเอ้ย จับไปทุกที่ มึงแน่มึงแน่มึงแน่เห็ดเห็ดไปน่ะมันมันอัดหูจมูกเจ้านะฮะ เบิ่งฮะ ขึ้นได้ โอเค โอเคโอเคโอเคแม่จ่อยสิจบคลิปก่อน เดี๋ยวพาวาสนาไปอาบน้ำกันเด้อป้าลุงเอ้ยจ้ะขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆเลยที่เข้ามารับชมเด้อ คลิปมาหน่อยเด้ออ่ะหน่อยแลบลิ้นอีกแล้ว หืมหืมหืม หืม ขอบบุญขอบคุณป้าลุงเด้ออ่ะทุจาก่อนทุจ้าทุจ้าทุจามงามทุจามงามทุก่อนแม่สิจบคลิปอันนี้ไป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 พาไปดิดรถไอ้นี่อ่ะทุจ้าก่อนทุ งามงามลูกงามงามทุย่อขึ้นย่อขึ้นหัวทุ โอเค ขอบคุณขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปอีหลาน้อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเลยเนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงซ้ำนี้ก่อนไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีอะทุจ้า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  โอ้ โอเคโอเคไปลูกไป ไปไปไป เบิ้งเอาออกก่อนมือนะลูกแบบ